บ่เห็นไหมครับ เห็นแล้ว
ไปยังไป นั่น เสร็จแล้วครับ
มันมาแต่ใสของมันวะ
สอดโอ้ตัว
มันมาแต่ใสของมันวะ มันมาแต่ใสของมัน ตอนไปบ่เห็นไหม โอ้ย ตอนเอาขึ้นพุ่นเอาขึ้นพุ่น
รุ่นเดียว
ตัวรุ่นเดียวกันครับ นี่โอ้ใหญ่ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอยู่ ใหญ่กว่าอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สูสีกันครับตัวปลาโอ้ยว่ามันติบ่เห็น
ตัวหนึ่งกับหนาที่รุ่นนี้ ตัวนั้น
ว่ามันติบ่เห็น เว้าข่อยเว้าอยู่เด้ว่าอุ้ยบ่เห็นไหมครับข่อยงวกไปเห็นอีหลี เอาเลยเอาเลย เสร็จเรียบร้อย แทงสอดแล้วเอายกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ได้การ เอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่น เสร็จเสร็จบักใหญ่เลย เสร็จแล้วเนาะ
ขึ้นรถ
พูดอ่ะหนีบเด้นั่นน่ะ
นี่บ่
หนีบ
เฮ้ยบ่หนีบเขาอยู่
ใส่เลยเอาเลย เสร็จ ยกเลย หนีบคือสอด
โอ้สวัส
โอ้สอด เอาเลยเอาเลยเอาเลย เสร็จ เสร็จ ว่าเหลือ โอ้ย
ซอกไหม
เขาหนีบเนี่ย หนีบเอาหนีบเอาอะ ระวังระวังมันแทกสุดเจ้าขาดเนี่ย
ขาดแล้วน้ำเต็มอยู่ตัวนี้
ถอดทิมเลยเด้อเพราะว่าน้ำสุดนี่
เอาเลย โอ้ยมยังมานี่ นี่ ยายเติบเด้อยายเติบเด้อ ยายเติบเด้ออันบ่คือปลาขาว จับเอาปากจับเอาปาก
งานนี้ยัง เสร็จแล้วครับปลาเวียด
ขยับขยับข้างใน
เอา โอ้
น้ำหา
ใส่สวยเด้อครับเด้อ
ใส่สวยอยู่เดี๋ยว
ที่แรกสิยิงได้ที่แรก ยันมาถือกันเลิก ใส่สวย เสียดจนได้ เฮ้ยสมวกหนีบ
เว้ยเมื่อกี้วันหนีบเนี่ยเมื่อกี้แทงอยู่นี่
ไป นี่แหละ ตัวใหญ่เติบ ปลาใน ปลาในไม่ใช่ปลานอกอันนี้คือปลาใน มันได้ไปเปิดได้ไป โอ้ของร้อยแน่นอนแต่ว่า
เดี๋ยวมาตั้ง
เอาอหย่างก็ว่ามาทางผิด
เปิดมาทั้งด่างเลยเนาะ
เอา วันนี้เจ้ามัดดีไปทั้งดาก นั่นแหละ
เจ้ามัดไว้ดิเนี่ย
นั่นแหละเอามาเลยมาเลย ปึ๊บเดี๋ยวนะอันนึงเดี๋ยว ไป ลอย